รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน เก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ วันนี้มาพบกับเจ้ามังกรทองนะครับ ยอดประหยัดนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งมานะครับรถคันนี้เจ้าของขอคนรับสภาพได้นะครับ เพราะรถอยู่ในสภาพ ถือว่าเครื่องดีก็ซีดีนะครับ แต่สีไม่ค่อยสวยนะครับ สีตีอาบนะครับ มีล้อแม็กนะครับ ยางดีนะครับพวงมาลัย power นะครับ กระบะยังถือว่าดีไม่ผุนะครับ ก็ตามสภาพนะครับคันนี้เน้นขายตามสภาพนะครับ โดยรวมถ้าเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ในราคาประหยัดถือว่า โอเคนะครับห้องเครื่องยังดีขาหน้าเดิมนะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ รถดูง่ายนะครับ แห้งๆนะครับ แต่เน้นขายตามสภาพนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคามา 49,000 บาทนะครับ ก็ลองโทรต่อรองกันดูนะครับ รถอยู่โพธารามนะครับ แถวแถววัดเขาช่องพานนะครับ ก็ยังไงนะครับ ลองโทรต่อรองกันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้แนะนำรถชี้เป้าแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ก็จะมีรถมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ Nano OK นะครับ ยินดีรับใช้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ